ลักษณะของการเกิดความรู้สึกตัวแบบสัมมาสติ หนึ่ง รู้ตัวชัดกับการเคลื่อนไหวทุกส่วนของร่างกายตลอดเวลา สอง รู้สึกถึงความเย็น ร้อน อ่อน แข็ง ความสบาย ความไม่สบาย ความสบายพอทนได้ของกายได้ชัดเจน สาม จิตอยู่กับปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง คือรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับกาย และจิต และสามารถบริหารจัดการกายกับจิตให้ดำรงอยู่ด้วยกันอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าจิตไม่อยู่กับปัจจุบัน ก็รู้ว่า ว่ากายกำลังไม่สบาย จิตจึงไม่ต้องการอยู่กับกาย หรือกายสบายเกินไป เพราะถูกกระตุ้นให้สบายมากกว่าปกติ จิตก็หลงเพลิน ก็สามารถปรับเวทนาทางกายให้สมดุลและเห็นอาการของจิตที่สมดุลไปด้วยกัน สี่ จะเห็นอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับจิตตลอดเวลานั้น มีอยู่สามอารมณ์คือ อารมณ์ดี อารมณ์ไม่ดี และอารมณ์ไม่แน่ไม่นอน อารมณ์ดีเป็นเหตุใกล้ให้เกิดกุศล อารมณ์ไม่ดีเป็นเหตุใกล้ให้เกิดอกุศล อารมณ์ไม่แน่นอน อาจเป็นเหตุใกล้ให้เกิดทั้งโมหะและปัญญา ห้า การเจริญสติอยู่กับปัจจุบันได้นานๆ จะเห็นอาการเกิดดับของความทุกข์ คือความคิดอารมณ์ จะเห็นความทุกข์คือความคิดและอารมณ์ดับไป ทุกๆขณะที่มีสติ และจะเห็นการเกิดของความคิดและอารมณ์ทันทีที่ขาดสติ ทำให้เห็นคุณของการมีสติและโทษของการขาดสติ